ตั้งใจภาวนาอย่าประมาท ชีวิตเป็นของน้อยชีวิตเป็นของสั้น ชีวิต แวดล้อมไปด้วย อันตรายทั้งหลาย มีมาก อันตราย จากมนุษย์อย่างหนึ่ง อันตราย จากดินฟ้าอากาศอันหนึ่ง อันตราย จากอมนุษย์ พวกที่ไม่ใช่มนุษย์อย่างหนึ่ง อันตรายจากโรค ภัยไข้เจ็บทั้งหลายก็อย่างหนึ่ง อันตรายจากศึกสงคราม อันตรายจากผู้คน แตกแยก แตกต่างม้างความสมานสามัคคี ก็อย่างหนึ่ง อันตรายจากโจรผู้ร้าย ตลอดทางอันตราย อันจะเกิดขึ้นจาก ข้าวยากหมากแพง หรือวิถีการครองชีวิต ซึ่งอันตรายเหล่านี้ อาจจะมาพร้อมๆกันหรืออาจจะมา อาละครั้งอาละคราว เช่นเราประจันอยู่ณตอนนี้ ก็คือ การอยู่ท่ามกลางอันตรายจากเชื้อโรค เชื้อไวรัส อันตรายจากการเที่ยวหาอาหาร ไม่สะดวก เพราะ ในยุคสมัย ข้าวยากหมากแพง อากาศเป็นพิษอาหารเป็นพิษน้ำเป็นพิษ ดังคำพยากรณ์ของโอหลวงปู่ชามาปุญโญ องค์ท่านพยากรณ์ไว้ชัดเจนเลย นะชัดเจนมาก ถูกต้องเต็มร้อยเลยว่า ต่อไปภายหน้าพวกสูเจ้าทั้งหลาย แต่เดินสวนทางกัน ก็ได้รับเชื้อโรคแล้ว หนักกว่านั้น เดินสวนทางกันล้ม ชักตายเลย หนักกว่านั้นอาหารในโลกนี้ จะมีพิษ มีสารพิษ ไม่ว่าใน สัตว์ทั้งหลายในพืชทั้งหลาย มีพิษทั้งนั้น ก็ไม่ต้องว่ากล่าวไกล เช่นทุกวันนี้ เนื้อหมูที่มีสารเคมี อาหารทะเล ที่มีสารเคมีพืชผัก ที่มี ยาฆ่าแมลงเป็นต้น นี่คืออาหารเป็นพิษอ่ะ มีนำซ้ำแพงขึ้น ไม่ว่าอาหารสดอันเป็นวัตถุดิบ จากตลาด ไม่ว่าอาหารปรุง สุกปรุงสำเร็จขึ้นราคา ราคาไข่ต่อแผงราคาหมู บดต่อกิโลหมูเนื้อ ดีหมูเนื้อสไลด์หมูเนื้อสามชั้น แล้วแต่ จะเรียกกัน ล้วนแล้วจะแพงขึ้น น้ำมัน ในการสัญจรไปมาก็แพงขึ้น อะไรทุกอย่างโดยรอบ ก็ ถีบราคาสูงขึ้น ทุกอย่างเลย เขาก็พูดง่ายว่าเพราะคนมันซื้อเยอะ อาหารก็เลยแพงของก็เลยแพง เราพูดง่ายมาก เข้าใจง่ายๆตื้นๆแต่ก็ดี เข้าใจอะไรง่ายๆตื้นๆก็ไม่ทุกข์ใจ สบายใจดี นะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือความอยู่ยาก กับชีวิตของคนเราทั้งหลาย คนผู้หนึ่งผู้หนึ่ง อายุยากนักหนาเลย ไม่ว่ายุคใดด้วย ไม่ว่ายุคใดไม่ว่าสมัยใด ก็ทุกข์ยากเท่ากันเสมอกัน อย่างที่เราเห็นเด่นชัดอันนี้ให้มอง ให้รู้จักมองเป็นธรรมะให้รู้จักมองเป็นคำสอน ให้รู้จักมอง เป็นกรรม ของสัตว์ทั้งหลาย นะมันสลับซับซ้อนมันซ่อนเงื่อนซ่อนปมมาก อย่างวันนี้มีอยู่ คนไข้รายหนึ่ง เช้าเลย เราก็ได้ข่าวว่าหมอจะมารับไปก็วิ่งมา จากสถานที่กักตัว พอกักตัวแล้วเสร็จก็อยู่กับเขาแหละตอนเช้าคลุกคลี เสร็จแล้วเขาก็ยังไม่ให้ไป ไม่ให้ไปรอ อาการแจ้งมา พอแจ้งมาตอนบ่ายๆแจ้งมาว่า มีผลเป็นลบ นะ ก็เป็นลบตั้งแต่เช้าเลย ตั้งแต่ ตรวจรอบแรกแต่ ตัว คือบาปกรรมวิบากกรรม มาผลักดันมาปรุงแต่งให้ต้องมาแต่เช้า มาก็คลุกคลีกับพวกเชื้อบวกไปเลย เหมือนรายก่อนรายก่อนก็ ตรวจแล้วก็ลบตรวจสองก็ลบตรวจสามก็ลบ มาคลุกคลีกับพวก เป็นบวก สุดท้ายเลยเป็นบวกก็เข้าไปเลย นั่น อันนี้บุพกรรมทั้งหลาย ไม่ต้องว่าไกล อย่างพวกเรา สติ อันเป็นสรณะแท้ๆสติอันเป็นที่พึ่งแท้ๆตื่นตระหนกตกใจแต่เช้า นะ ต้องตั้งด้วยสติเลย เป็นพระบวชเป็นพระ มีสติตั้งหลักให้มั่น นะไปเชื่อ อันที่ไม่ควรเชื่ออันนี้ชัดเจนเลย เชื่ออันที่ไม่ควรเชื่อเป็นทุกข์ เป็นทุกข์วิตกกังวลตึงเครียดจิตตก ไม่ สดใส เพราะไปเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อ ในระหว่างโรคระบาด ต้องเชื่อผู้ที่เขาเรียนรู้ เขาอบรมมาเขาไปเรียนมาเท่านั้น เชื่อชาวบ้านทั่วไปเป็นทุกข์ตาย ชาวบ้านมันจะเก่งแค่ไหน มันเก่งเป็นบางเรื่องบางเรื่องไม่เก่งหรอก มันเป็นเรื่องของ นักไวรัสวิทยาโน่นที่เขาจะเข้าใจ เพราะเขาไปเรียนมา ไปศึกษามาบ้านบ้านเราเราท่านท่านนะ ก็หลอกก็เล่นไปเท่านั้นแหละ นะ ได้บางอันบางอย่าง ตั้งสติไว้อย่าไปตื่นตระหนกอย่าบ้า นะ อันนี้บ้าไปตามสื่อ อาการโอไมครอน อย่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ แล้วมันคิดย้ำๆมันไม่มีสติ ไม่มีปัญญา เมื่อคิดบ้าไปตามนั้นแหละ มีสติมีปัญญาเอาหมอเขาโน่นหมอมาตรวจ ใช่คิดไปเองเออไปเองแล้วหาเรื่องไม่เป็นเรื่อง อันนี้ มันชัดเจนเลยว่ากัมมังสเตวิภัชติ กรรมคือความโง่เขลา กรรมคือสิ่งที่มอมเมา จิตใจ กรรมคือสิ่งที่บุคคลนั้นจะต้องได้รับทุกข์ ได้รับผลคือความทุกข์ใจ มันจะต้องปรุงเลยปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่อาการอย่างนี้ ไออย่างนี้ปวดหัวอย่างนี้ไม่สบายอย่างนี้ แล้วมันก็อากาศมันแปรเปลี่ยนกลางคืนมันหนาวกลางวันมันร้อน มันเป็นเรื่องของ การผุดร้อนผุดหนาวในฤดูกาล มันต้องดูให้มันชัด ต้องฉลาดรู้ดูให้มันชัด จิตมันคิดเรื่อง ไวรัสไวรัสไวรัส ใครธรรมดาก็ไวรัสแดกซะแล้ว โอ้ความโง่มันแดกคน มันเป็นอย่างนั้น อะไรก็ตามตั้งหลักไว้ก่อน ตั้งสติไว้ก่อนสติสัมปทปัจจยา สติเป็นเครื่องตื่นรู้สติเป็นที่ที่เป็นอันที่จำเป็นทุกที่ ไม่ว่าที่ใดก็ตาม มันก็ไม่ได้ง่ายป่านนั้น ต้องสัมผัสกับคนไข้คนป่วยอยู่ในระยะ ใกล้ชิดพูดคุย นั่นมันถึงจะเป็นเชื่อต่อกันและกัน อันนี้เราอยู่ห่างอยู่ไกล ไม่ได้คลุกคลีก็คนติดเชื้อมันระแวงไปหมดนะ ถ้ามันไม่มีสติ มันวิตกกังวล มันระแวง มันหวาดผวา มันประหวั่นพรั่นพรึงมันคิดโดยขาดสติเลย ถ้ามีสติแล้ว อยู่ในที่น่ากลัวก็ไม่น่ากลัวไม่กลัว แต่มีสติแล้วอยู่ต่อหน้าปากเสือ ก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลยนั่นเพราะท่านมีสติ เดินธุดงค์เสือคุบหัว เสือคาบหัวแล้ว หมู่เพื่อนว่าท่านเอ๋ย พระบรมศาสดาตรัสสอนให้ พึ่งสตินะ ให้พึ่งตนเองนะ สติเป็นที่พึ่งของท่านละ พวกผมช่วยไม่ได้แล้วเสือไม่ยอม ปล่อยคาบมันยอมปล่อยมันต้อง ทำร้ายท่านถึงชีวิตละคราวนี้วิบากกรรมของท่าน ท่านจงตั้งสติให้มั่นพิจารณาธรรมะ ผู้มีสติมั่นคงแน่วแน่ ท่านกำหนดอย่างนั้นเลย พอกำหนดอย่างนั้นปุ๊บเสือก็กลวบเดียว ท่านก็ดับชีวิตตาย แต่เสือก็กัดกินเพราะวิบากกรรมเคยฆ่า กันไปฆ่ากันมาชีวิตนี้เสือมาเอาคืน ท่านก็ยอมใช้การยอมใช้ จึงสิ้นกรรมสิ้นเวรหมดกรรมหมดเวรต่อกัน นั่นคนเราก็ มันต้องมี กรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กรรมเป็นทายาท กรรมเป็นที่เป็นไป กรรมเป็นสหคตกรรม สหคตะว่า มันกรรมร่วมกันอย่างเราวันเนี้ยอย่าอยู่เฉยๆอยู่ดีไม่ว่าดีอยู่สุขไม่ว่าสุข แยงจมูกซ้ายทีขวาที เพราะอะไรเพราะความไม่ตั้งสติ ต้องตั้งสติมันอย่าบ้าวิตก อย่ากังวล หนักแน่นแน่วแน่ ตั้งสติไว้ เป็นมันก็หาย อย่าไปตื่นตระหนกจนเป็นบ้าเป็นหลังไป อย่างนั้น นี่คือบทเรียน นะสิ่งใหม่ ที่เกิดขึ้นกับ ชีวิตเรา เป็นประสบการณ์เป็นปัญญาเป็นแง่คิดเป็นความคิด นะคิดย้ำคิดคิดย้ำวิตกคิดย้ำกังวล คิดย้ำบ้าอยู่กับ สื่อที่มันบอก อาการ โควิด สิบเก้า อย่างนี้อาการโอไมครอนอย่างนี้ การไข้หวัดอย่างนี้ มันไม่ได้จำเป็นเลย ให้เราจะไปรู้ให้มันก่อกวนใจ เป็นก็แค่รักษาไปหาหมอ แยกตัวออกไป ให้ห่างเพื่อนหน่อยเท่านั้นเอง หลักมันมีอยู่อย่างนั้น ยาก็มี โอสถก็มีวิธีการรักษาก็มี เราต่างหากรักษาใจ เราต้องรักษาใจของเราสิ มีสติมีสติ มีปัญญา ไปตื่นตระหนกตกใจ ถ้าว่าเออแพทย์พยาบาลที่เขา มีเครื่องมือที่ชัดเจนที่เขามีประสบการณ์ว่าเขาใช้ เครื่องตรวจวัดชนิดนี้ยี่ห้อนี้ แล้วก็ตรวจไข้โดย เป็นประสบการณ์เขาละเชื่อได้ ถึงเชื่อ นะเชื่อได้ถึงเชื่อ เชื่อไม่ได้ไปเชื่อทำไม นั่นมันเป็นอย่างนั้น อันนั้น ทุกอย่างมันต้อง กรองกลั่น ครั้งหนึ่งครั้งสอง เออผลตรงกันเออนั่นค่อยว่า อันนี้ผลครั้งหนึ่ง วิตกจวนเจียนเป็นบ้า นะเป็นอย่างนั้น อันนี้คือยกตัวอย่างว่า สติสัมปทปฏิยาสติเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลก อันนี้จำเป็นทุกที่ ทุกสถานทุกเรื่อง ทุกเรื่องเลย ต้องมีสติ ตั้งมั่น แน่วแน่ อันนี้ ไม่ใช่ไปโวกเวก ตื่นตระหนก เป็นบ้าเป็นวิตกจริตภาษาธรรมะ ท่านเรียกว่าคนวิตกจริต คือเอะอะไรอะไรก็ คิดเองเออเองไป โดยที่ไม่ต้องคิดตรอง พิจารณา อย่างน้อยก็ถอย หลังก้าวขึ้นก้าวมาดูว่าเราเป็นใคร เราแค่ นักบวชผู้หนึ่ง เราแค่คนชาวบ้านผู้หนึ่ง เราไม่ได้มีความรู้ ไม่ได้มีวิชา ทางนี้มา ไปเชื่อ สินค้าที่ รีบด่วนในการสร้างยอดขาย ฉะนั้นเครื่องมือเครื่องวัด อะไรต่อไม่อะไรทุกอย่าง ให้พยายามไปเข้าใจว่ามันมีมาตรฐาน มันทำเพื่อพอได้ขาย เหมือนเครื่องวัดออกซิเจนปลายมือ วัดรอบหนึ่งเท่านี้ตัวเลขวัดรอบนั้นเท่านั้นตัวเลข ไม่เห็นตัวเลขมันคงตัวสักครั้ง ในที่สุดก็ทิ้งลงถังขยะ ให้มันไปคงตัวอยู่ในถังขยะนู่น อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ มันเป็นโทษ เพราะมันไม่เป็นประโยชน์ตรงข้ามมันก็เป็นโทษ อะไรที่เป็นประโยชน์ ก็จะเป็นคุณ อ่า อันนี้ เพราะเราเป็นพระตั้งหลักให้มั่น ตั้งหลักให้หนักแน่น อย่าไปคิดเองเออเองอย่าไป เป็นบ้าเรื่องไม่เป็นเรื่องตั้งหลักไว้ตั้งสติไว้ กำหนดไว้เป็นก็เป็นป่วยก็ป่วย ไม่เห็นจะต้องดิ้นตายต่อ หน้าต่อตานัดตอนนั้น นะ ในเรื่องของสติเรื่องของการฝึกใจ เรื่องของการบำเพ็ญ เรื่องของการฝึก คือไม่ได้หมายความว่าต้องมีสติกับธรรมะ สติกับโลกโลกนี่แหละสติกับทักษะ ของโลกนี่แหละอยู่ยังไงกินยังไงใช้ยังไงไปยังไงมายังไง รักษาสุขภาพพลานามัยยังไง ยิ่งรู้ว่า โรคภัยไข้เจ็บมันแวดล้อมเราอยู่ ยิ่งจะต้องออกกำลังกายไม่ใช่ไปนอนสมนอนแซวอยู่ ให้ปรับใหม่ ให้ปรับใหม่ให้ออกกำลัง ต้องรู้ว่านี่คือ การสร้างภูมิคุ้มกันนี่คือการสร้าง ที่ที่เราควรจะเป็น ไม่ใช่ป่วยนิดหน่อยนอนสม หมกผ้าห่มกินยา อย่างนั้นมันป่วยซ้ำป่วยเพิ่ม ขึ้นมาอีก ออกทำงานปัดกวาดเช็ดถูรอบวัดไปสิ ไม่ใช่นอนงออยู่ อย่างนั้นก็ ไม่ได้ความ ไม่ได้เรื่อง ไม่เป็นประโยชน์กับการฝึกสติ สติฝึกไว้เพื่อใช้ประโยชน์ ภาวนา เพื่อเรามีหลักหนักแน่น ตั้งมั่นแน่วแน่ กำหนดใจไว้อะไรฉับไวอะไรล่าช้าได้ อะไรเป็นปัญหาเฉพาะหน้า เรา ไปไม่ไหวละเรียกคนอื่นผู้อื่นมา ช่วยรับช่วงต่อไป งานเป็นอย่างนั้น จึงจะรอด จึงจะไปได้เหมือนกัน เราภาวนา หายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุทโธเนี่ยต้องมี พุทโธรับช่วงต่อกันไปเรื่อยๆเราจะภาวนาสบายเลย กำหนดใจสบาย เพราะรู้ความเชื่อมต่อ รู้เป็นสันตติ เชื่อมต่อไปเชื่อมต่อไป อันนี้การกำหนด กำหนดจิตให้ตั้งมั่น ภาวนาแน่วแน่ ในตนของตน กำหนดสบายอยู่ เหมือนมีทักษะ สำหรับการภาวนา ได้ที่สบาย เหมือนได้ทักษะทางโลกก็ได้ที่ มีปัญญากรองกลั่น มีหลักคิดตรึกตรอง ไม่ใช่คิดเองเออเองแล้ว เป็นปัญหาใหญ่หลวงขึ้น มันต้องชัดเจน กับบุคลากรทางการแพทย์ทาง ไวรัสวิทยาทางการระบาดของโรคเท่านั้น เราจะมาถือกันเองมาเชื่อกันเองมาคิดเอาเอง อันนี้เป็นเรื่องที่ ถือว่า โง่อวดฉลาด นะเป็นอย่างนั้นคนโง่อวดฉลาดสร้างความเดือดร้อน ให้ผู้อื่น นะ รู้ไม่ซี้ นะเป็นหนี้จนตายอันเนี้ยโบราณท่านว่า เพราะว่า ไม่ได้สับไม่ได้ความ จับไปกระเดียดซะเอง จับไปทำซะเองจับไปคิดซะเอง สร้างปัญหาใหญ่โตขึ้น นะเป็นอย่างนั้น อันนั้นใน ระหว่างที่เราอยู่ในท่ามกลางอันตรายทั้งหลายสิ่งที่ ไม่เป็นอันตรายคือสติเท่านี้ นะคือสติ คือปัญญาสติสัมปชัญญะปัญญา จะไม่เป็นอันตราย นะนอกกว่านั้นแล้ว เต็มไปด้วย สิ่งอันตรายโดยรอบด้าน นะ ก็ให้เราฝึกใจ ตั้งหลักให้มั่น อย่าไป อยู่กับโลกมาก ไปอยู่กับสื่อของโลกไปอยู่กับเรื่องของโลก ทั้งที่เราไม่ตั้งสติมันก็ไปกับโลกอะ โลกเขาว่าอย่างนั้นโลกเขาเป็นอย่างนี้ อย่าง โลกอยู่ในช่วงที่โรคระบาด โลกมันก็จะพูดแต่เรื่องนี้ ถ้าโลกอยู่ในช่วงที่คน สงครามก็จะพูดแต่สงคราม โลกอยู่ในช่วงที่คน รื่นเริงบันเทิง ร่าเริงเขาก็จะพูดแต่เรื่องสนุกสนาน นะมันเป็นอย่างนั้นแหละโลก ก็วิ่งตามโลกเราก็ เสียเวลา สำหรับฝึกใจ นะโลกก็รู้มันบ้าง แต่อย่าไปรู้ รู้ทั้งหมด นะไม่ต้องรู้มันทั้งหมดหรอก รู้เฉพาะว่าวันนี้ นะเราอยู่ในหลักของอริยมรรค ได้หรือยัง เตือนไว้แล้ววันก่อนๆนั่น ว่าให้ฝึกจิตให้อยู่ในหลักของพระอริยมรรค มีเหตุมีผลรู้เหตุรู้ปัจจัย รู้ศีล รู้สมาธิคือใจตั้งหลักปักหนักแน่น รู้ปัญญาชัดเจน ปัญญานั่น นี่คือหลักภาวนา ไม่ใช่หลักที่ ทำให้ เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่อง เรื่องที่ควรเป็นเรื่อง ก็คือหลักของพระพุทธเจ้า หลักของโลก มันไม่เคยเป็นเรื่อง แต่มันเป็นเรื่องราวของโลกเท่านั้น เราฝึก ปักหลักตั้งมั่นแน่วแน่ มันไม่ถึงตายถ้าโรค ถ้าไม่พาตายก็ไม่ถึงตายหรอก อย่าไปตื่น ตื่นแล้วมันบ้า บ้าแล้วมันหลง หลงแล้ว มันไม่ไปไม่มา ใจไม่แช่มชื่นไม่สดใส ใจเป็นบาป ใจเป็นบาปไม่ได้หมายว่า เราต้องไปเสวยผลนะ ใจเป็นบาปเพราะไม่มีสติเป็นบาปเลย แต่มองลึกๆแล้วมันเป็นบุพกรรม เป็นสหคตะทุกขา เป็นสหคตะกัมมัง เป็นกรรมร่วมกัน เป็นทุกข์ร่วมกัน มันเป็นอย่างนี้ จะว่า จะโทษผู้ใดผู้หนึ่งก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นของร่วมกันมา มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกัน ข้อสำคัญก็ตั้งสติ ตั้งหลักไว้ ในตนเอง เมื่อเราจะภาวนา เราก็กำหนดหลักของใจเอาไว้สบายสบายให้ได้ให้เป็น ให้รู้ ในการกำกับภาวนาของตน